ค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บมีสิ่งที่จะมาป้ายยาสำหรับคนที่ชอบบำรุงผมมากๆ นี่นะคะ เป็นผมที่เพิ่งสระใหม่ๆเลยนะคะ นี่ผมกำลังจะหมาดๆนี่ค่ะ กิ๊บจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเคราตินเคลือบผมตัวนี้ จะฟื้นฟูผม ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำใสๆเนี่ย อย่างนี้เลยค่ะ ไม่มันทาลงไป หลังที่เราสระผมเสร็จ คือมันดีมาก กิ๊บใช้มาเนี่ยจะหมดขวดละ คือไม่ต้องไม่ต้องล้างออก ใช้ไปอย่างนี้อ่ะ คือมันมันดีมากอ่ะ มันมีวิตามินอ ี มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าว แล้วก็มี argan oil ด้วยจะช่วยปกปิดเกล็ดที่ว่าเวลาผมมันโดนน้ำใช่ไหม เกล็ดผมมันจะเปิด คราวนี้เราใช้ตัวนี้เคลือบไปอ่ะ มันก็จะช่วยบำรุงผม จากคนที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่าผมดีขึ้นนะคะ
ออกคลิปแบบนี้ก็ดี
ถ้าถามว่าหอมไหม มันก็หอมกลิ่นอ่อนๆอ่ะ คือกลิ่นหอมอ่อนๆที่แบบมันไม่ได้หอมแบบเวอร์อะไรขนาดนั้น ถามว่ากลิ่นนี้มันจะติดผมหรือเปล่า มันก็ไม่ได้ติดผมไปหอมแบบละมุนอะไรอย่างนั้นอ่ะ มันมันบอกไม่ถูกอ่ะ มันยังไงอ่ะ คือมันเป็นเคราตินเคลือบผมที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คือหยดลงบนผมแล้วก็ลูบไปแบบเนี้ย ถามว่าผมมันหรือเปล่า ไม่มันเลย แล้วมันดีมาก นี่ดูดิ คือใช้จริง เดี๋ยวกิ๊บจะแปะพิกัดไว้นะคะ